สวัสดีครับ วันนี้จะพามาติดตั้งกุญแจนะครับ ของประตูคอกไก่นะครับเล้าไก่เราตัวนี้ยังไม่มีนะครับ กุญแจ เดี๋ยวเราจะทำตัวล็อกด้วยแผ่นเหล็กนะครับ นะคล้องเดี๋ยวเชื่อมกับตัวบานแล้วก็ล็อกกับตัวนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปทำกันเลยนะครับ พอดีเราไม่มีดอกสว่านนะครับ เราใช้ดอกเจาะ น็อตตัวนี้เลย เราจะไม่ยึดน็อตนะครับ เดี๋ยวเวลา ขโมยมามันก็ถอดได้ ขันน็อตได้ เราต้องใช้รีเบตนะครับ แทนน็อต ไม่งั้นเราก็แก้ปัญหาไม่ถูกจุด ใช่ไหมครับ ถ้าก็ ได้แล้วครับ ก็จะได้รูเลื่อน บานเลื่อนก็จะเลื่อนอย่างนี้นะครับ มาอย่างเงี้ย อมเข้ามา กุญแจ แล้วก็จะลองล็อกเลยนะครับ นี่กุญแจแกะกล่องเลยนะครับ ใหม่เอี่ยมนะครับ ที่ไม่ได้แกะนานแล้ว พลาสติกติดเลย ของดีเลยนะ โอ้ยังใช้ได้อยู่เลยครับ เราก็ล็อก เรียบร้อยครับสำหรับคลิปนี้ก็ นี่ครับ ล็อกเรียบร้อย และคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ